ผมได้ทำการขโมยแรคคูนจากร้านมาแอ็กมา สาม ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาออกปล้นสะดมกันนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เราเห็นเหยื่อแล้วรายแรก เดี๋ยวเราปล่อยแรคคูนของเราออกไปเลย ดูตรงนี้ดิทุกคน อะไรเนี่ย หัวเบ้อเริ่มเลย น่าจะเป็นมันม่วงนะครับเนี่ย อุ๊ย เม็ดพริกนี่ก็น่าจะแพงน่าดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแรคคูนเราออกโรงนะครับทุกคน อุ้ย ผมเพิ่งมาดูร้านค้าทุกคน มันมีถั่วลันเตาขายอีกแล้ว ซื้อเลย ตั้งสิบล้านน่ะ มา ขอต้นใหญ่ๆเบิ่มๆ คือลือคือลือ เอ้า มันไปขโมยมาแล้วนี่ เราได้มะม่วง กล้วย แล้วก็มะพร้าวมา สามอัน ขออีกรอบนึงทุกคน อุ้ย มาแล้ว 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 อะไรมาให้เรา หยิบอะไรมาให้เรา เอ้า ปิดกู <laughs> โอ้ จบเลย มันออกเกมต่อหน้าเราเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอีกคนก่อน ระหว่างรอนกสมุนของเราทำงาน แล้วก็ปลูกต้นถั่วยักษ์ของเราไปนะครับ อีกแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เองอะ รดน้ำไป โอ้โห นี่คือต้นถั่วยักษ์ของเรานะครับทุกคน มันโตได้แค่นี้เหรอ นั่นไง ไปแล้ว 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 สองตัว ตัวนี้เอาอะไร ตัวนี้เอาอะไร สตรอเบอรี่มาให้เราหนึ่งลูก ตัวนี้ล่ะ เอาอะไรมาให้ ลูกมะพร้าว อีกอันนึงได้จะเป็นต้นอ้อยนะ นี่ไงมาแล้ว <laughs> ได้สตรอเบอรี่ มะพร้าว แล้วก็ต้นไผ่มานะครับทุกคน Bro stop <laughs> เดี๋ยวดิขายได้เท่าไหร่ ถึงหมื่นไหมอะ สามพันเก้าแปดสิบห้า โอ้โห ปล้นสะดมครั้งนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่เลย